สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราจะเรียนกันหน่วย แรงและพลังงานในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ แรงนะคะเด็กๆ มีผลทำให้สิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลง เด็กๆ คิดว่าทำไมแรงถึงมีผลทำให้สิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลงคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ แรงนะคะจะสามารถขับเคลื่อนสิ่งของต่างๆ ที่เราอยากให้ขยับนะคะ เช่นเราอยากจะยกพัดลม เราก็สามารถใช้แรงของเรายกพัดลมได้ใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูการออกแรงในชีวิตประจำวันกันนะคะเด็กๆ อย่างที่หนึ่งนะคะก็คือการกระโดดนั่นเองค่ะ อย่างที่สองการตี และอย่างที่สามการโยน เด็กๆเคยกระโดดตีโยนไหมคะ และเด็กๆเคยโยนอะไรคะ โยนลูกบอลใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อมานะคะก็คือการวิ่ง แล้วก็การผลัก และต่อมานะคะเด็กๆ นั่นก็คือการดึงนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าสิ่งที่เราออกแรงทั้งหมดจะสามารถขับเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเอิญนะคะจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมท้ายคลิป วันนี้ครูเอิญจะให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปส่งมาให้ครูเอิญโจทย์ของครูเอิญก็คือ พลังงานในชีวิตประจำวัน เช่น การกระโดด การวิ่ง ให้เด็กๆนะคะ อัดเป็นคลิปวิดีโอ และส่งมาให้ครูเอิญในไลน์นะคะเด็กๆ ส่งมากันด้วยนะคะ